อ้าว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
กินทุเรียน
กับหนู
เออ สวัสดีจ้า มาเด้อยายหน่อยพามากินทุเรียนผลไม้อีกแล้วมื้อนี้มาเด้อมาเด้อมาเด้อเพีย
จ้า
เบิ่งพุดาพุดาโอ
ลูกใหญ่ มาก้
ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุดาเม็ดบักใหญ่เบิ่ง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 สิเอาให้เบิ่งเดี๋ยว
ดู
เดี๋ยวดูเบิ่ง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  มาซ่อนถือเม็ดนี้ โอ้ยเม็ดเบ้อเร่อเลย
อุ้ย
โอ
อุ้ยเม็ดไป้เลย
ยมาเด้อมากินกันยายหน่อยสบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ทุเรียน
โอ้ย
เม็ดบักใหญ่
ไม่ใช่
สองเม็ดพุ่นน่ะ โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ มาเด้อมากินมากินนำกันเด้อจ้ะเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลเมืองฝรั่งเมืองอังกฤษเมืองลาวเมืองไทย เด้อลูกหลาน มาเด้อจ้ะมากินนำกัน มึง โอ้ยมึงมึง
เก่ง
ใหญ่กว่าหน้าอีก
อันนี้ลูกใหญ่ด้วยนี่ก็ใหญ่
โอ้
เอาไหม
มาเด้อมากินนำกัน
เม็ดใหญ่
มาเด้อจ้ะ กินมากจะร้อนในเดี๋ยวแบ่งคนละครึ่ง
แบ่งกัน
อ่ะ
ตรงสีขาวๆอะไรเนี่ย
เอา ยืนดีๆอย่าโดนโต๊ะเดี๋ยวมัน
โอเค
เด้อมากินนำกัน เด้อจ้ะ อืม มันบอกไงนึง แล้วมันกินก็ยายหน่อยแล้วจ้ะ อยู่พัทยามาเด้อ ทุเรียนอีกแล้วมันนี่ มาเด้อสุผู้ทุกคน กินน้ำยายหน่อยเด้อทุเรียนเด้อจ้ะเด้อ อืม เม็ดบักใหญ่นึง อู้บักใหญ่นึง
ลูกนี้ใหญ่กว่า
อืม อืม
ลูกนี้ใหญ่กว่า
อืม ครับ เนี่ยครับ อืมครับ เด้อจ้ะ เนี่ยครับ ทุเรียน อืม แซ่บแซ่บ เด้อมากินกันยายหน่อย ทุเรียนหยั่วๆเลยมาเด้อใครอยากกิน นั่งรถมาเลยพัทยาเนี่ยมาเด้อ อืมแซ่บแซ่บ อืมทุเรียนยั่วๆเด้อ มันจะกินทุเรียนยั่วๆกันยายหน่อยเด้อ กินทุเรียนยามดึกเด้อค่ะมื้อนี้ อืม
เม็ดใหญ่มากเลยดูสิ
อืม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 
อืม
เบนยังกินสองคนกับหลานอิ่มเลยอ่ะเม็ดใหญ่อุบาท อืม ขึ้นไหนของหันไหนค่ะ อืมสอนหลาย หลายร้อยอยู่ทุเรียนแพงปีนี้ทุเรียนแพง
หมดแล้ว
ล้างมือต้องกินน้ำเยอะๆเนาะจะได้ไม่ร้อนใน
กระเป๋ายังไงหล่นอ่ะ
อ๋อ หล่นแต่เมื่อไหร่ มันหยิบผ้าไปแฟนนะ
ตั้งนานแล้ว
หยิบผ้าเช็ดตัวไปใช่ไหม
โอ้มันทำ
อืมได้ไม่หยิบให้ยายด้วย
เออโอ้อะ
มีพระมีเจ้าอยู่ในกระเป๋าด้วยนะ หวานใจ ไปกระเป๋าหล่นแล้วบอกเก็บ
ไม่ยอมเก็บทิ้งไว้อย่างนั้นมีพระเจ้าด้วยนะ
ไปกินน้ำเยอะๆหนู
จะได้ไม่ร้อนในใช่ไหม
อืม ก็ช่วยได้ ไอ้มังคุดมาแกะ มังคุดมาท่านจะออกที่ไหน ยิงกันขายทุเรียนต้องขายมังคุดน้ำ มังคุดแก่ทุเรียน ผ่านไหม
ยายก็ดูรองเท้าหล่อน ก็เลยติดหล่อน
แซ่บ เยอะจ้ะมันเรื่องหน่อยทุเรียน
อืม ปกติโอกินมะม่วงอะไม่กินน้ำอะ ว่าแล้วทำไมร้อนใน
อืมทุเรียนเน้นๆอืม โอ้โห
หวานไหม
ทุเรียนเน้นๆโอ
หวานไหมยาย
้ ทุเรียนยั่วๆมาเด้อจ้ะมากินกับยายหน่อยกันมาเด้อมาเด้อ ค่ะ
น้องป่อง
มอง เม็ดแบบไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยายหน่อยเด้อจ้ะเด้อกดกระดิ่งนำเด้อกดติดตามนำเป็นกำลังใจให้ยายหน่อยช่องน้อยๆเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายสบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ
บ๊ายบาย
อ่า
<laughs>
ปิด